Be prepared.
กูหลับตาข้างเดียวอะเนี่ย เดี๋ยวปวดตาเออ โอ้ มึงลงให้ทันเท่านั้นแหละ กูเห็นจอน stream อยู่นี่ว่ะ
Watch out!
เทคมึงพากูเล่นอะไรเนี่ยเพื่อน มีคนเล่นแล้วข้างนอกอ่ะ โอ้โหเฮีย แม่งเอ้ยไม่ได้เล่นเลยกู ลงไม่ทันว่าเทคโทษที เดี๋ยวลงไปใหม่รอแป๊บนึง กูลงขอบนี้นะไม่ได้ลงขอบนู้น โอ้ย
มานี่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 เอายาเพื่อน
โอ้ ตาย
แล้วแบบ
เดียตัวไกลยิงเพื่อนโน่น นู่นยิง นี่
กูจะไม่ได้เล่นนะวันดีตาเนี้ย
มาดิ
Watch out! Help! Watch out!
มีคนขี่บอร์ดมาหน้ากูเนี่ย กูโล่งว่ะ ฝั่งหนูยิงฟรีเทค น็อกหนึ่งเพื่อน หน้าซ้ายกูชาร์จตัวหนึ่ง สวยครับ
เหลือเพื่อนเหลือตัว
เหลือไหนอะ
ที่มันใส่ชุดแดงอ่ะกับเซกันบอร์ดไม่รู้ไปไหน
ไปแล้วไม่ใช่เหรอ ไปทางมิดอะ
ไม่ใช่นี่มีจุดเพื่อนมั้ง นี่เป็นเสาไง
มีตัวลง ในบ้านมี
ตรงไหน
ตัวที่ชุบ ในบ้านในบ้านหลังบ้านหลังบ้านหลังบ้านนี้
Marked a location.
สวย ไม่ทันเล่นเลยกู
Watch out!
นี่หลังนี้หลังนี้
Marked a location.
น็อกประเทศ
Help!
โอ้โหเฮียวิ่งมารับกระสุนนี่ในนี้หน้ากู
Watch out!
นี่
Marked a location.
ฟรีเลย ฟรีเลยเทค
ลูกพี่ในบัตร
เบอร์สามเบอร์สามยิงฟรีอะ ในบ้านอะ อยู่ในบ้าน ไปเทคหลังเข้า
ตายลูกพี่ตาย ตายลูกพี่ตาย
เบอร์สี่เบอร์
ตายปล่อยตายเลยนี่
ไม่ได้คิวเลยวะ อืมสวย
ลูกพี่ผู้ใดมัน ผู้ใดมาบรรยายชีวิตกูข้างๆกูตอนนี้
หมดแล้วเหรอเทค มีเล่นระเบิดโอ๊ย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  นี่หลังนี้มีเพื่อน
Marked a location.
หลังคาเพื่อน
บนหลังคาใช่ปะ ซ้ายก็มีว่ะซ้ายกู ข้ามถนนไปแล้ว แตกแตกตัวนี้แตกเลย
โจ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 
ในมิดฝั่งไหนอะ
ไป
ขอ mark หน่อยขอ mark หน่อย
Watch out!
ตกใจเพื่อน
Marked a location. Watch out!
เฮ้ยน็อกแล้วน่ะ
ขวาขวามาเลย ที่ขวามา
Help!
โอ้ดูแต่ตีแต่ตี สวย หยาด อยู่ที่นี่นอก อยู่ที่นี่นอก นั่นนั่นคือ
Watch out!
ตัวนี้แตก แตกสอง
สวยเพื่อน
น็อกหนึ่ง
สวย ไม่ให้หมดไปยิงเขาไปดูไป
อีกตัวหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง กำลังชาร์จอยู่หลังต้นไม้เนี่ย
Marked a location.
ไม่รู้ไปยัง ไปทางไหนอะเพื่อน
Watch out!
ทางนี้ใช่ไหมทางนี้ใช่ไหม แตกแตก สวย
We're the best.
ไก่เชิบเชิบ
<laughs>